สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์พีทบ้านสวนนะครับกับ Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์นะครับ วันนี้เรามา อัปเดตนะครับการปลูก ผักสาบนะครับหรือ ผักอีนูนนะครับซึ่งผมก็ได้ทำ ค้างนะครับเนื่องจากว่า ติดภารกิจหลายอย่างนะครับไม่ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับประกอบกับ อากาศนะครับที่ค่อนข้างร้อนนะครับก็เลยยังไม่ได้ทำสักทีนะครับหลังจากที่ ฝนตกมานะครับรอบแรกนะครับก็ ทำให้อากาศเย็นลงบ้างนะครับตอนนี้ก็พอมี เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะมี มีแรงนะครับหรือนะครับสู้กับแดดได้นะครับนะก็เลย ตัดสินใจสั่งนะครับ ตัว <coughs> ที่ผมนำมา ทำเป็นค้างผักสาบนะครับจะเป็น เขาเรียกอะไร เสารถนะครับนะค้างเสารถนะครับค้นหาใน เสารถนะครับเดี๋ยวผมจะลากลิงก์มาให้นะครับ นี่นะครับ มันจะมีหน้าหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรนะครับความยาวก็แล้วแต่นะครับนะ สั่งเขาได้นะครับ ผมสั่งมาก็เป็นสามคูณสิบห้าเมตรนะครับ สามคูณสิบห้าเมตรนะครับซึ่ง ตัวค้างของผมเนี่ยผมปลูกก็คือหกคูณหกนะครับด้านบนนะ นะฮะนี่นะครับความยาว นะครับหนึ่ง คือคำนวณจากเหล็กนั่นเองนะครับนะเหล็กมีความยาวหกเมตรนะครับนะ ตัวนี้ก็เส้นใหญ่พอสมควรนะ ประมาณ เกือบเกือบ เล็กกว่าไส้ปากกานิดหน่อยนะครับก็เลยคิดว่าตัวนี้เป็นไนล่อนนะครับ เป็นไนล่อนซึ่ง ตาห่างนะครับประมาณสี่นิ้วนะครับหรือสิบเซนติเมตรนะครับสี่นิ้ว นี่นะครับลักษณะตานะ แล้วก็ผมก็ ใช้เทคนิคในการทำแบบนี้นะครับคือ หัวท้ายผมจะใช้เหล็กนะครับ ใช้เหล็กเนื่องจากว่าต้องการ ให้สามารถรับแรงดึงได้ นะครับ ใช้เหล็กแล้วก็ ตรงระหว่างคานตรงนี้นะครับใช้ไม้ไผ่นะครับ ก็คิดว่าอาจจะใช้ได้ปีสองปีนะครับนะเป็นการ อีกอย่างหนึ่งเราก็ทดลองปลูกด้วยนะครับ นะใช้ไม้ไผ่นะครับหกสิบเซนนะครับวาง นะฮะหกสิบเซนความยาวหกเมตรก็จะใช้ไม้อยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดท่อนนะครับ นะ แล้วก็ ด้านนี้นะครับ นะ ผมจะให้ออกมาหนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเมตรแล้วก็ ฝั่งโน้นนะครับเหลือเท่าไหร่ผมก็เอาไว้เลยน่าจะประมาณสองเมตรนะครับ จะต้องทำเสาขึ้นมาอีกเพื่อรับน้ำหนักนะครับฝั่งนี้ นะครับ ทุกอย่างก็ อยู่ในขั้นตอนของการทดลองนะครับลองผิดลองถูกดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ สำหรับ การตรึง ตาข่ายนะครับตรงนี้นะครับ ผักสาบผมปลูกได้สามเดือนนะครับนะ ทีนี้พอเราทำช้าตรงนี้มันก็จะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันโค้งแล้วมันก็ม้วนลงนะครับตรงนี้เป็นปุ่มใหญ่ๆเลยผมก็เลยตัดออกนะครับนี่ นะรอยผมตัดออกนะครับ ตัดออกเพื่อ นะครับให้เรา ทำงานได้สะดวกนะครับก็เลย นะครับอยากจะบอกนะครับกับ เกษตรกรที่สนใจปลูกครับหลังจากที่เราปลูกแล้ว ก็ทำค้างได้เลยนะครับทำรอไว้เลยจะได้ไม่ไม่ เขาเรียกอะไรไม่เสียเวลานะครับแล้วก็ ไม่ไม่ต้องตัดออกแบบผมนะครับ ตัวนี้ถ้าสมมุติเราทำค้างนะครับก่อนที่มันจะขึ้นไปเนี่ย พอ พอมันความยาวมันเลยค้างไปมันก็จะ แนบไปกับ ตัวตะข่ายตัวนี้เลยนะครับ แต่ทีนี้ผมก็ต้องมาตัดออกแล้วก็เสียดายอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ทำงานลำบากนะครับก็เลยตัดสินใจตัดออกก็เลยคิดว่า ตัวนี้เดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่นะครับ นะแตกมาใหม่ ตัดออกสี่มุมเลยนะครับสี่สี่เสาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรออีกหน่อยนะครับ ความยาวก็พอสมควรนะนี่ผมตัดออกนี่ ต้นก็ใหญ่อยู่นะครับมันไม่เป็นไรเดี๋ยว ค่อยออก อ่าขึ้นมาใหม่แตกยอดมาใหม่ อย่างนี้นะครับเป็นเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าอันนี้ก็คือว่าผมไม่ได้ตัดออกเนื่องจากว่า มันไม่ได้ยาวมากนะครับต้นนี้ก็เลย นะเดี๋ยวพวกใบพวกนี้เดี๋ยวเขาก็จะ ปรับสู้แสงเองนะครับนะ นะ ก็โอเคเสร็จแล้วนะครับขนาดหกคูณหก นะครับเดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ที่ตัดออกนี่นะครับนี่นี่นี่ <laughs> เทคนิคของผมนะครับก็คือหลังจากที่ เอ่อเรา ลองดึงตะข่ายดูคร่าวๆเสร็จแล้วผมก็จะทำการ มัดนะครับ ใช้เชือกมัดนะครับ นะ มัดไปเลยนะครับ มัดไปทุก ทุกตานะครับ นะเพราะว่าตัวนี้ ถ้ามันเบี้ยวมันก็จะดึงลำบากนะครับนะ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับพอตึงพอสมควรนะครับ นี่นะครับ ก็ ติดตามดูนะครับ บางคนเขาก็จะใช้ตาข่ายสีขาวนะ เป็นตาข่ายไนล่อนที่ใช้กับพวกแตงกวานะครับ แต่เส้นดูแล้วเส้นเล็กนะครับ ตาเขาจะใหญ่กว่านี้นะครับตาน่าจะประมาณหนึ่งฟุตนะครับ นะ ตาน่าจะหนึ่งฟุตแต่ผม คิดว่ามันจะ อนาคตหมายถึงว่านานๆไปเนี่ย มันอาจจะรับน้ำหนักไม่ค่อยได้ดีนะครับผมก็เลย ตัดสินใจตัวนี้นะครับนะ ซึ่งคิดว่าน่าจะแข็งแรงนะครับแข็งแรง นะสามารถรับน้ำหนักได้แล้วก็ น่าใช้งานได้หลายปีนะครับดูเส้นใหญ่ นี่นะครับ ก็ หลังจากที่เราดึงเสร็จแล้วนะครับก็ค่อยๆไล่มานะครับค่อยๆไล่มา ผูกไล่ออกมานะครับค่อยๆดึงค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละนิดนะฮะใจร้อนไม่ได้อันนี้ผมทำ สองวันนะครับ เมื่อเมื่อวานทำตอนเช้าถึงประมาณสิบโมงแล้วก็วันนี้นะครับ ถึงประมาณสัก แปดโมงครับก็จริงๆถ้าเรามีเวลา ทำทั้งวันก็วันเดียวน่าจะเสร็จนะครับ แต่เนื่องด้วยว่าสภาพอากาศนะครับอากาศร้อนก็ ไม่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 สู้นะ <laughs> กลัวจะเป็น โรคลมร้อนอะไรของเขาเนี่ยนะครับก็ ระมัดระวังกันนะครับนะ ผมเองก็สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับก็เลย ต้องค่อยๆทำอาศัยทำยามเช้า นะครับฟังเสียงนกเสียงกาไปด้วยนะครับ นี่นะครับผลงานนะครับ ตัวนี้ของผมใช้เชือกไอเชือกมัดฟางนะครับ ใช้เชือกมัดฟางที่มัดก้อนฟางอ่า เป็นเศษวัสดุเหลือใช้นะครับก็นำมาใช้ประโยชน์นะครับ ก็วันก่อนผมก็ได้ติดตั้งตัวสปริงเกอร์นะครับ นะก็ช่วย ลดเวลาในการรดน้ำนะครับ จริงๆตัวนี้ก็จะเริ่มแตก นะแตกยอด แล้วก็ยอดที่ ตัดนะครับผมก็ นี่นะครับ เมื่อวานก็นำไปลวกจิ้มน้ำพริกโอ้รสชาติก็อร่อยใช้ได้นะครับนี่นะครับ นะ รสชาติผมว่าคล้ายๆกับพวกไม้เถาทั่วไปนะเหมือนตำลึงเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับ เพียงแต่ว่า ต้นเขาจะโตอวบกว่านะครับนะ รสชาติก็คล้ายๆกันออก หวานๆนะครับออกหวานๆนี่นะครับ เขาบอกว่าปลูกสี่เดือนจริงๆถ้าไม่ตัดออกเพราะว่าสี่เดือนก็น่าจะออกดอกอยู่นะครับ แล้วก็ทำค้างก่อนหน้านี้นะครับ มันก็เลื้อยน่าจะออกจากเสานี่ประมาณสักสามเมตรได้นะครับสองสามเมตรนะครับ ตัดทิ้งไปเยอะพอสมควรนะครับนะ โอเค ก็อัปเดตให้ท่านผู้ชมนะครับนี่นะครับภาพรวมๆเดี๋ยวดูมุมสูงสักหน่อย นี่นะครับเป็นลักษณะ นะ ให้มันลอดขึ้นมานะครับแล้วเวลามันมีลูก นะครับมันก็จะย้อยลงนะครับ นี่นะความสูงก็ประมาณสัก สองเมตรนะครับนะ พอที่จะ ทำงานสะดวกแล้วก็ เอื้อมมือไปเก็บผลผลิตได้ นะครับความสูงของเสานี่สองเมตรนะครับ คิดว่าคงจะพอได้แนวทางนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายให้ ดูตอนทำนะครับเนื่องจากว่า มัน ไม่ค่อย ไม่ค่อยสะดวกนะครับ ยังทำรีบๆนะครับช่วงเช้าๆพอมีเวลา โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ